สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ferfeed TV นะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน The Coma Part ที่ 2 แล้วนะครับผม โต๊ะของฉันนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แล้วไฟฉายอยู่ไหนวะ อ้าว นี่คือ ชื่อของนักเรียนในห้องเรียนของผมเนี่ยถูกเขียนอยู่บนกระดานหน้าห้องยกเว้นชื่อของผมอ้าวมีประเด็นเกิดขึ้นแล้วนะ ที่นี่มันเงียบมากๆเลยนะ สวัสดีมีใครอยู่ไหม เฮ้ยอุ๊ยอาจารย์ทรง อาจารย์ทรง อ่ะ เดี๋ยวทำไมอาจารย์ทรงแปลกๆวะ อาจารย์ทรงนั่นอาจารย์ใช่ไหมครับ หุย ทำไมอาจารย์ทรง ถึงมีเลือดอย่างนั้นนะ อาจารย์ทรง เธออยากให้ฉันเป็นอาจารย์ทรงสินะ ขอโทษที่ผมไม่ได้ไปตามนั้นนะครับมันงี่เง่ามากมากๆเลยอะทุกอย่างปกติดีใช่ไหมครับ อาจารย์ดูซีดๆนะครับ ใช่เลยจ้ะ ทุกอย่างปกติดี ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆหน่อยล่ะจ๊ะ โอ้ยได้โอกาสแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้เนี่ย เฮ้ไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ ผมยังมาหาอาจารย์ได้นะ มาหาฉัน อะไรนะ มานี่ ประตูเปิดไม่ออกเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยทำไม พระเจ้าช่วยมีบางอย่างขวางทางอยู่ต้องรีบเข้าไปในห้องน้ำ ให้ไวเลยยองโฮพระเจ้าช่วยอาจารย์ทรงเป็นอะไรไปเลยเนี่ยฉันควรจะทำไงดีล่ะ ทำไงดีวะหลบลงไหนอะ นี่เหรอ หลบเหรอ ทำไมอาจารย์ทรง เธอไปแล้วเหรอ ทำไมอาจารย์ทรงเป็นแบบนั้นวะ และอาจารย์คนที่เราเห็นเมื่อ part ที่แล้วคือใครวะ นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเจอพร้อมกันเลย ดูดิครับล็อกแรกมากนี่เราจะต้องหนีอาจารย์ใช่ไหม โอ้โหทางก็ตันไปก็ไม่ได้ คุณพระช่วย เมื่อกี้คัตเตอร์มันเปื้อนเลือดใช่ไหมนะ อาจารย์ดูป่วยเปื่อย <laughs> เลยเหรอเหมือนปีศาจสาบที่แสนจะยั่วยังไงไม่รู้เลยบ้าจริงยองโฮเอ้ยนี่คิดอะไรอยู่เนี่ย ยองโฮมันแอบชอบอาจารย์นะฮะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะนี่ฉันฝันไปงั้นเหรอคงเพราะกังวลกับการสอบมากไปเลยทำให้ฉันฝันร้ายก็เป็นได้ โอ้ยโอเค หยิกตัวเองแล้วก็ไม่ช่วยให้ตื่นเลยฮะ ตำรวจ ใช่แล้ว ผมไม่น่าโง่เลยต้องใจเย็นๆสิโทรเรียกตำรวจผมลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านจริงดิ โอ้โห ชีวิตอ๋อยองโฮเอ้ย อ๋อกิ้งหลบได้นะครับทุกคน โอ้โห เราเข้าโอ้เข้าห้องได้ เข้าตามห้องได้นะทุกคน ดูอะไรอ่ะ อ๋อนี่คือ save เหรอ โอ้โหหา save ตั้งนาน โอเคครับ save แล้วเรียบร้อยนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับทุกคนโอเคเราไปลุยกันต่อก็คือห้องเรียนน่าจะเป็น save เนาะ โอเคครับ มันจะไม่มีอะไรนะอ๋อกระดานดำคือ save นะครับทุกคน นี่มันห้องเรียนเราเนี่ยอะไรอะ เขียนว่าอะไรอะอ๋อไม่ได้เขียนอะไร กรุณาอย่าเปิดแอร์เด็ดขาดถ้าไม่อยากเป็นโรคปอดบวมกันนะ <laughs> ข้างในนี้ฝุ่นเยอะมากแล้วต้องทำความสะอาดใครจะเป็นผู้กล้าอาสาทำบ้างเอ่ยอาจารย์ทรงทิ้งโน้ตนี้ไว้นานแล้วแต่ไม่มีใครยอมทำเลย จริงๆฉันทำทุกอย่างได้เพื่อความรักนะแต่กรณีขอผ่านดีกว่า นั่นไงฮะ ยองโฮมันชอบอาจารย์นะทุกคน ผมก็ชอบดูอาจารย์น่ารักมากเลยนะ หุ่นก็ดี <laughs> เอาเริ่มแล้วฟอร์ดใจเย็นนะ อ๋อนี่คือการหลบซ่อนนะฮะโอเค ว่าแต่ว่าเราต้องไปทางไหนดีวะ ขึ้นข้างบนดีกว่านะครับทุกคน โอ้ยังขึ้นไปได้อีกเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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  อย่าทางตันทำไงดีวะเฮ้ยอาจารย์ทรง อย่าทำร้ายผม อาจารย์ผมรักอาจารย์นะ ผมมีความจริงที่อยากจะบอกกับอาจารย์นะครับว่าผมรักจะออกมาจากในตู้ทำไม น่าจะไปแล้วมั้งฮะทุกคน ตัวละครเรากลัวมากให้ยองโฮ เฮ้ยอาจารย์ส่งยังอยู่ทำไงดีวะ เปิดเฮ้ย โอ้อาจารย์เห็นโอ้โหอาจารย์ทรงโหดมาก ทางออก หนีเราต้องหนีนะทุกคนอาจารย์ทรง ตามมาติดๆเลยทำไมอาจารย์ทรงเปลี่ยนไปอาจารย์ทรงที่ผมชอบไม่ใช่แบบนี้ โอเค น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า โรงอาหาร แสดงว่ากินของได้เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน อาจารย์ทรงเปลี่ยนไป เฮ้ยเนี่ยคนนี้ชื่อเลยนะ เยซอล <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เยซอลเฮ้ยนั่นเธอนี่นะจำฉันได้หรือเปล่า นายยังมีชีวิตอยู่หรือเนี่ยน่าสนใจ เกือบไปแล้วไหมล่ะอาจารย์ทรงพึ่งจะโจมตีฉันด้วยใบมีดคัตเตอร์ฉันเกือบจะถูกฆ่าตายแน่ พวกเราต้องออกจากที่นี่นะว่าแต่เธอทำอะไรที่นี่เหรอ ใจเย็นไว้ ตกใจไปก็ทำให้นายถูกฆ่าได้ง่ายขึ้นนะ เว้นซะแต่ว่านายต้องการที่จะถูกฆ่าจริงๆนะ ฉันจะไปใจเย็นลงได้ไงล่ะได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นแล้วหุบปากซะ ฉันเริ่มเชื่อแล้วว่านายอยากจะให้นักฆ่าเจอพวกเราแหละ นักฆ่าเหรอ โอเค บางทีฉันอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อย แบบว่าอาจารย์ทรงดูแปลกๆไป แต่ทุกคนมักจะเป็นแบบนี้ในช่วงสอบปลายภาคแหละนะ สิ่งที่อันตรายมีอยู่จริงนะ ฉันจะไม่เสียเวลากับนายอีก เอาเป็นว่าอาจารย์ทรงที่เธอว่าเนี่ย อาจจะเป็นต้นเหตุของการนองเลือดทั้งหมดทั่วโรงเรียนนี้ก็เป็นได้ นายมีเหตุผลที่มาอยู่ที่นี่นะ และยังออกไปตอนนี้ไม่ได้หรอก อะไรนะ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในสถานที่มืดมิดแห่งนี้ เชื่อมโยงกับโลกของการตื่นของนาย บางสิ่งนำพานายมาที่นี่ ถ้านายต้องการจะออกไปแล้วก็ นายต้องแก้ไขปริศนาให้ได้ว่าทำไม ลองค้นหากุญแจ ที่ไว้สำหรับเข้าและออกสถานที่แห่งนี้ดูสิ สถานที่มืดมิดเหรอกุญแจเหรอ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอพูดอะไรออกมาบ้าง เธอทำฉันมึนนะเนี่ย นายบอกว่านักฆ่าหน้าตาเหมือนกับอาจารย์ของนายใช่ไหม ทำไมถึงเป็นเธอล่ะ นายต้องไขปริศนาเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่จะถูกฆ่าตายนะ หน้าตาเธอเหมือนงั้นเหรอหมายความว่าไงอ่ะ ฉันต้องไปพบอาจารย์ทรงหลังเลิกเรียนแต่ฉันเผลอหลับไประหว่างสอบ แล้วอาจารย์ ก็ไล่ตามฉันตั้งแต่ฉันตื่นขึ้นมา เจ้าตัวนั้นไม่ใช่อาจารย์ทรง บางทีอาจารย์ของนายอาจจะเชื่อมโยงบางอย่างกับความจริงปริศนานี้ก็ได้นะ ทำไมไม่ลองไปตรวจสอบดูที่โต๊ะทำงานของเธอล่ะ โต๊ะทำงานของเธออยู่ที่ห้องพักครูที่ตึกหลัก ซึ่งประตูทางเข้าล็อกอยู่ แล้วฉันจะต้องหาอะไรกันแน่เหรอ รู้แล้วล่ะนะ ฉันพับกระดาษโน้ต ที่บอกว่านักเรียนห้อง 1A ขโมยกุญแจประตูทางเข้าไปไว้ที่ห้องเรียนของเขาแถมกระดาษโน้ตแผ่นนี้ ยังมีรหัสที่ใช้ในการเปิดประตูห้องของเขาเขียนอยู่ด้วยเลยนะ แล้วเธอล่ะ โรงอาหารไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่จะมาเดินเล่นสบายนะ เดี๋ยวสิเธอรู้จักเส้นทางที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันมีเหตุผลของฉันแหละ เข้าไปในห้องเรียนวันเอและหากุญแจดอกนั้นให้เจอนะแล้วเจอกันยองโฮ โอเคหวังว่าจะไม่มีใครตายกันไปก่อนนะ ต้องไปห้อง 1A ตามที่ เดี๋ยวก่อนนะโทรหาตำรวจก่อนดีไหมเธอมีโทรศัพท์ใช่ไหม มันเปล่าประโยชน์ ไม่มีทางที่จะติดต่อกับโลกภายนอกจากที่นี่ได้ เซฮาวาคือโรคของพวกเราแล้วรีบๆทำตัวให้ชินซะดีกว่านะ เยี่ยม เฮซอนนะฮะ อ๋อ ไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้ ห้อง มันล็อกแน่นมาก ต้องไปห้อง 1A นะฮะโอเค 1A แต่ว่าผมขอเซฟก่อนนะครับทุกคนโอเคเราต้องไปห้อง 1A นะครับ 1A น่าจะสู่อยู่ข้างล่างหรือเปล่ากลับเข้าสู่ฝันร้ายอีกครั้ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแยซอนจะให้ฉันกลับไปที่ห้อง 1A ทำไมฉันต้องเชื่อเรื่องที่เธอพูดด้วยเนี่ย เชื่อไปเถอะ 1A ก็คือน่าจะข้างล่างปะวะ ประเด็นคืออาจารย์ทรงอยู่แถวนี้หรือเปล่า 1A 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 อยู่ไหนวะต้องไปห้อง 1A นะครับทุกคน นี่ห้องอะไรอ่ะมองไม่เห็นเลยวันอะไรอ่ะ 1C ถูกต้องเลยครับ 1C อุ้ยตกใจ อาจารย์ทรงไม่อยู่ใช่ไหมนี่ไง 1A เจอแล้ว สะเดาะโกนเรียบร้อย ปลดล็อกได้เข้าไปเลย เราต้องหาอะไรนะ ห้อง 1A เหรอนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวจะกลิ้งหลบทำไมเรายองโฮ หยิบไงวะ มันหยิบไม่ได้อ่ะ หยิบไงดีวะ หยิบไงอ่ะ อันนี้แผนที่อันนี้บันทึก กระเป๋า หยิบไงอ่ะ อ๋อ มันล็อกแน่นมากใครมันล็อกวะ แล้วเราจะหยิบไอเทมนี้ไงวะหยิบไม่ได้หรอ อ้าวชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ย หยิบดิ น้องหยิบอ่ะ โอ้กด R ไฟฉายเหรอ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ อ๋อ โอเค ได้กุญแจตึกหลักแล้วฮะทุกคน นี่คือกุญแจเข้าตึกหลักผมจะต้องไปเข้าห้องพักครูแต่ว่า มันจะช่วยให้ผมออกจากที่นี่ได้จริงๆเหรอ ยังไงก็ต้องลองวะ กด F นะครับเปิดไฟ ยังไงมันก็ต้องลองนะมันไม่มีวิธีอื่นแล้วอะ อุ้ย เพื่อนเหรอ เอ้ายังรอดอยู่อ่ะ เซโฮ เซโฮยังรอดอยู่อ่ะทุกคน เฮ้ยเพื่อนนายอยู่ที่นี่เหรอ โอ้พระเจ้าช่วยนายไม่เป็นไรใช่ไหม พวกเราต้องออกจากที่นี่นะที่นี่มันบ้าไปแล้วอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ยใจเย็นไว้เพื่อน นายน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ โอเค ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่สติแตกที่นี่เนี่ย อาจารย์ทรงถือมีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดไล่ตามฉันอยู่ มีคัตเตอร์เปื้อนเลือดด้วยนะเว้ย โว้วโว้วโว้วโว้นายเพี้ยนไปแล้วหรือไงเนี่ยอย่าหลอกฉันนะนายเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์นะ ทำไมอาจารย์ถึงต้องพยายามที่จะฆ่านายด้วยล่ะไม่เห็นจะมีเหตุผลเลยนะ เอ้า ทำไมพูดแบบนี้วะเซโฮ ฉันรู้แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้ว่ามันฟังดูไม่มีเหตุผลนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้านายเห็นอาจารย์หรือใครบางคนที่หน้าตาเหมือนอาจารย์เนี่ย ให้วิ่งวิ่งเลยนะ แต่ว่าทำไมนายมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย เอาแล้ว ฟังนะ ถ้าที่นายพูดเป็นความจริง งั้นก็ไปหาเจ้าหน้าที่รปภ.กันดีกว่าพวกเขามีกุญแจของทุกประตูในโรงเรียนน่ะ โดยเฉพาะประตูทางเข้าถ้าพวกเราวิ่งแก้ผ้าต่อหน้ากล้องวงจรปิดพวกนี้แล้วก็ ฉันพนันได้เลยว่าพวกเขาจะรีบบึ่ง กันเข้ามาแน่นอน ทำไมต้องวิ่งแก้ผ้าวะเซโฮงเป็นไรเนี่ย เอาเถอะ ขอยืมโทรศัพท์ของนายหน่อยสิฉันจะโทรหาตำรวจนะ โอ้ให้ตายสิขอบคุณที่เตือนฉันนะเพื่อน ฉันชอบ ที่ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องตลอดเลย รอแป๊บนะอะแฮมเดี๋ยวฉันกลับมานะ เฮ้ยเอาจริงดิ พวกเราควรจะอยู่ด้วยกันนะ แล้วไอ้คำพูดแบบคนเหล็กนั่น ก็เหยชะมัดเลยรู้ไหมคนเหล็ก <laughs> อ่านโอเลย บ้าจริงเข้าไปซะแล้ว เขาจะให้ฉันนั่งรออยู่ที่นี่เนี่ยนะ ให้ตายเหอะ ใครจะไปรอวะ ไปไหนดีวะ อะไรอะ เหมือนกับว่าใครบางคนเตะกำแพงนี่อย่างหนักมากด้วยรองเท้าเปื้อนเลือด โอ้โหแล้วใครมันมีอารมณ์มาเตะกำแพงวะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกฎของการสอบนะไม่น่าจะเกี่ยว แล้วเพื่อนเรามัน ประตูทางออกล็อก ทำไงดีวะ โอเคฮะเราน่าจะต้องไปทางอื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผม ขอ ปิด part เลยดีกว่านะทุกคน โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ferfeed TV ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ